ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปชุดนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้คำสั่ง Mirror การคัดลอกแบบกระจก เริ่มต้นเรียกคำสั่ง Mirror มาใช้งาน หลังจากเรียกคำสั่ง Mirror มาใช้งานแล้วทำการคัดลอกวัตถุที่ต้องการจะคัดลอก วัตถุที่ต้องการจะคัดลอกก็คือวัตถุตัวนี้ มีทั้งหมด หก ด้าน เลือกด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม ด้านที่สี่ ด้านที่ห้า ด้านที่หก ครบจนหกด้านเรียบร้อยแล้ว กด Enter หลังจากนั้นระบุตำแหน่งที่ต้องการจะให้วัตถุไปปรากฏ ตำแหน่ง x ลบเจ็ดสิบห้า คอมมาศูนย์คือ y กด Enter เลือกตำแหน่งฝั่งตรงข้าม เจ็ดสิบห้า x คอมมาศูนย์ y กด Enter จะถามว่าหลังจากใช้คำสั่งนี้แล้วต้องการจะลบวัตถุต้นฉบับหรือไม่ ตอบ no กด Enter ก็จะได้วัตถุตามที่เราต้องการ คัดลอกแบบกระจก